ก็เป็นสาย vocal ก็คือถูกใจน้องอาร์มกูรอดู story ร้องเพลงเลย
แล้วตอนที่ร้องเพลงอ่ะชอบอยู่ในวงเขียว ส่วนกูเป็นคนที่ร้องออกสื่อโดนด่า
หนูอย่ามั่นค่ะ
안녕하세요 จองซิสวัสดีจ้า
안녕하세요 จองซิสวัสดีจ้า แล้ววันนี้ก็เป็นการ comeback ของอ้ำพัชราภา
อัมแท้
ไม่นัดกันเลยนะ
เอาไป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 แล้ววันนี้ก็เป็นการ comeback ของอ้ำ
อาพัชราภา อะไรวะ
เลิกเล่น
มึงจะเอาอัน
เอาแล้ว
เลิกเล่น
ไหน วันนี้ก็เรามา react
คิมแทย
แทยอน
ใช
อน
่
และน้องอาร์มแทยอ
อัมแทยอน
ก็มาด้วย
น
จามซุงมี
วันนี้ comeback มาในเพลง
ฉันอิจฉาเธอ
เออ
INVU
ใช่
INVU
ก่อนใดๆเลยนะ ฉันขอชมความเก๋อะเธอที่แบบ INV คือไม่ได้สะกดเป็น NV อะแต่เป็นแบบตัว
ใช่
I ตัว N ตัว V ตัว
INVU
U อะ
แต่เนี้ยเป็นแบบอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่3นะ
อืม
ปล่อยมา10กว่าเพลงเลยตอนนั้นดู teaser มานิดนึง
ฉันดูเรื่อยๆแบบใน
มีแบบว่ายิงธนูมีเป็นเอลเป็นอะไรอย่างนั้นเลยนะ
เออ
ยังไม่ได้เห็นใน teaser แต่รู้สึกว่าชาวทวิตจะตื่นเต้นมากแล้วก็
ใช
เออ
่
แบบชอบเห็นแบบรูปที่แบบโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
เออ
นาง Lord of the Ring
เออนางออกแล้วเรง
เออแบบแชร์ผ่าน feed story อะไรเงี้ยเห็นอยู่เรื่อยๆแล้วก็แบบ
อืม
แอบอ่านมานิดนึงตามคนอื่นวิเคราะห์นะที่ไม่แน่ใจว่าแบบมันใช่เรื่องราวจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะลองดูด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง
อืม อืม อืม
โอเค
แต่ถ้างั้นเราไปดู INVU เลยดีกว่า ฉันอิจฉาเธอ 3 2 1
Let's go
ปวดเข่าเด้อ
จริงอ๋อเขานั่งค่ะ
ไม่เขานั่งอยู่
อ๋อนั่งเหรอ
หมายถึงแดนเซอร์
แต่เสื้อปวดเข่าคนนี้ปวดท้องนะคนล่างอ่ะ
มึงเก่งไม่ไหว
เก่งไม่ไหวจริง
เฮ้ย
โอ้
แว่นอะไรเขา
อุ้ยชอบแว่นอ่ะ
คนอะไรเขา โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนนุ่นอ่ะนุ่นบอ
นุ่นวอมึง
มันเหมือนอยู่บนสวรรค์อะไอ้เหี้ยอุ้ยหัวใจ
ดาราไทย อุ้ยสวยมาก
เอามาอีกแล้ว
I think I lost my mind
เวลาเซอร์เต้นแบบ
สวยมาก
เนี่ยมันคืองานเทพงานอะไร
เออจริง
เนี่ยจริงด้วยเธอดู
เอวเอวเอว
สัญลักษณ์
อืม
พระลันจุน ไว้ เฮ้ย
เออ โอ้เมื่อกี้ดีมาก ดี ยิงยิงไปเลย
อู้
ไม่คาดคิดว่าจะเจอดอกนี้ดีมาก
อุ้ยชอบเมื่อกี้
ไว้ ยึกยักยึกยัก
<laughs>
อืม อู้
เฮ้ย
หากระสุน สวยมากเลยอะ
แต่งหน้าสวยมาก
มาก
ดูดิ
ที่ฉันชอบท่านี้เว้ย
เออเออชอบอันนี้เหมือนกัน
เอวเอวดุกดิกอะ
ไว้ธนูมาเต็มเลย
สวยอ่ะ
makeup มีฤทธิ์มากเลยอะ
สวยทุกลุค สวยทุกลุคเลยอ่ะ หัวใจฉันก็เหมือนกันนะ
อืม
อะไรอะไม้จิ้มฟันเหรอ
อืม I N V
หรอ
ฮะ
ไม้จิ้มฟันเหรอ
ไม่น่าใช่
<laughs>
อ๋อเขาทา
อืม
อ๋อเขาท่าเหรอ สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย เออมองเข้าไป
โอ้ คือเราตื่นเต้นกับ visual มากเลยอะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทพอาร์เทมิสจริง
นางเป็นเทพเหรอ
ๆเฮ้ยเฮ้ยท่อนนี้ดีท่อนนี้ดี
นางเป็นเทพเหรอ
พระจันทร์ใช่ไหมพระจันทร์
นางเป็นอาร์เทมิสป่ะใช่ไหม ขนลุกแล้วหนึ่งฉันชอบ
เฮ้ย
จบท่าเดิม
เออค่อยๆกลับไปเออ
เออ
เออ
มองใคร ชอบ
ที่เป็นอาร์เทมิส
ใช่เป็นเกี่ยวกับอาร์เทมิสจริงๆแล้วเราด้วยความที่แบบว่าโอเคฉันพอจะรู้เรื่องเทพกรีกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งชีอาร์เทมิสอิจฉาใครสักคน
อืม
ใช่ก็คืออาร์เทมิสเป็นเทพีแห่ง
ถูกไหม
จริงๆเป็นเทพีแห่งการล่าสัตว์ด้วย
สงครามปะ
ล่าสัตว์ใช่
อ๋อล่าสัตว์เหรอ
แล้วก็ตัวพระจันทร์นะคือเป็นสัญลักษณ์ของนางแล้วนางจะมีฝาแฝดก็คืออพอลโลซึ่งอพอลโลเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ที่รู้ชัดว่าเป็นอาร์เทมิสก็เพราะพระจันทร์แล้วก็ธนูด้วยแบบนางเป็นนักล่าทั้งคู่อะไรเงี้ยล่ากลางวันล่ากลางคืน
สัญลักษณ์ของชี อืม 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 มีความเล่นใหญ่ของตามภาษา SM ที่แบบหยิบเทพมาเล่านั่นนี่เรารู้สึกว่าแบบด้วยคือต้องชมเลยนะว่าด้วย
ใช่
production และด้วย visual อะทำถึงมากเลยอะ
จริง
อืมอืม
เพราะว่าเมื่อกี้นั่งดูแล้วมันมีหลายช็อตมากที่เรารู้สึกเขาแบบโอ๊ยมันแบบ eye-gasm อะเข้าใจปะเห็นแล้วมันแบบ
อ่า
อืม
อ๋อสวยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็สวยจริง
อืม
สมมติว่าไปดูอีกทีแล้วแบบแตกช็อตหรือว่าสมมติว่ามีคนวิเคราะห์เป็นบทความมาให้แล้วเราไปไล่ดู MV อีกทีหนึ่งอ่ะจะรู้สึกว่าน่าจะต้องขนลุก
อืม
อีกทีหนึ่งอ่ะแบบ
อืม
อืม
ว่ามันซ่อนเรื่องราวอะไรไว้เยอะขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย
อืมชอบตอนที่เสียงร้อง
อืม
TAEYEON อะทำงานกับดนตรี
ใช่
มากๆเลยอย่างท่อน Hook อะที่มันเป็น drop อะแต่ว่ามันเป็นเสียงแบบเสียงฮึมเสียงคลออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบโอ้ยมันแบบ
เออ
อืม
โอ้ยฟิน
แล้วก็ท่อนร้องเลยนี่รู้สึกว่าเทคนิคพี่แทอะคือมีความแน่นแล้วมีความใส่
อืม
ใส่เสียงแหบๆลงไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือว่าแบบ ยังไงอะไรเงี้ยเออ
คอแตกจริง
<laughs> ไม่แต่คือแบบรู้สึกว่ามันเหมาะกับเพลงอย่างเช่นตอนที่มัน
อืม
ตื้อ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 ที่เป็นแบบที่เป็น
เออบิดบิด
อ่า
เสียงแบบเสียงลมด้วยเสียงหลบด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นรู้สึกแบบมันค่อนข้าง
อืม
strong ถึงแม้มันจะเป็นเสียงแหบแต่เป็นแหบเสน่ห์ที่ strong ไปอีกทีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเป็นเทคนิคที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้ยินไม่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยอืม
ชอบความที่ ไม่ได้เป็นการร้องแบบแผดเสียงแต่เป็นการร้องเทคนิค
อืม
คือแบบต้องพูดว่ายังไงดีอะเพลงมันมีมิติมากยิ่งขึ้นเสียงร้องมีมิติมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
โอ๊ยมันกลมจังเลย
อืมรู้สึกว่าเรื่องเต้นก็คือเอาใหญ่เหมือนกัน เออ
คิดว่าน่าจะเต้นทั้งเพลงด้วยนะ
อืมใช่มันเป็นโชว์ทั้งเพลง
อืม
เออเหมือนวีเกนอะ
ใช่
มันมีเท่าที่ดูภาพเต้นเมื่อกี้มีความแบบ work กับแดนเซอร์ค่อนข้างเยอะอะมันมีการแบบสร้างภาพอะ
อืม
ใช่ใช่
แบบมันมีความมันเหมือนแบบต้องพูดว่าไงพออาจจะเพราะว่า choreograph เป็นเทพด้วยมั้ง เราก็เลยเห็นความแบบ
เออมือไม้กรีกโรมันอียิปต์ต่าง
มือ เออ ใช่แบบกราบไหว้เชิดทูนบูชา
ๆอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าแบบ
อืม มีความเหลี่ยมมีความ
เออ
แต่เป็นการเหลี่ยมแบบปิดหน้า
<laughs>
แต่นี้เรา happy กับ World Tour มาก
ใช
ส่วย
สุดๆสุด
แต่งหน้า
อืม
makeup แบบว่า
โอ
เออ้งาน
ชุด
ย
art ดีหมดเลย
งานแว่น
คือแบบทุกชุดออกมาแบบ perfect
เออ
แล้วมี element ให้เซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่
เออ
รวมถึงไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันอีกูก็แบบ พี่แพรวไม้จิ้มฟันอะไรวะเส้นเส้น
เออ
อ๋ออยู่เฮียเขาว่าโง่ชิบหายเลย
บอกว่า มาจิ้มฟันแม่มึงสิ
แล้วก็มีสัญญาที่เห็นใน MV
อืม
เนาะมีแบบมีธนูแน่นอนอยู่แล้วน่าจะเป็นแบบ
อืม
represent ตัว Artemis หรือ
อืม
แล้วก็จะมีหุ่นเทพอีกองค์หนึ่งผู้ชาย
อ๋อเออใช่
ผู้ชายคนนั้น
อันนี้เราไม่แน่ใจว่า
ผู้ชาย
คืออพอลโลหรือใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็มีหัวใจอ่ะที่เป็นหัวใจ
หัวใจแก้ว
สีทอง
เออหัวใจแก้วที่เต้นเต้นอยู่อันเนี้ย
ทำไมมีสีทองด้วยเปล่าวะ
เราก็ไม่แน่ใจ
มันมีซีนที่เป็นสีทองด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแก้วสะท้อนแสงส้มหรือเปล่า
อ๋อ เป็นหัวไฮโยเหรอดูสี
เออ เออดูสินี่ก็เป็นออนนี่อีกคนหนึ่งที่แบบยิ่ง
ใช่
ต้องพูดว่ายังไงดีเวลายิ่งผ่านไปยิ่งแพง
เออ
เออแล้วรู้สึกว่าแบบ SM เลือกสไตล์เลือก position ให้ TAEYEON ได้ค่อนข้างแบบ โอ้เป็นผู้มีอิทธิพลน่ะต้องพูดว่ายังไงดีอะ
เออแบบ unique position อะ
เออ ใช่ใช่
ที่แบบว่าโอเคหาไอดอล
อืม
ที่จะกลายเป็นแบบ singer เทียบยากอะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนที่เป็นแบบนี้ได้อะ
ถูก ถูก ใช่
TAEYEON IU ถ้า warp ขึ้นมาก็จะประมาณสองสามคนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วชอบความที่แบบเหมือนพออยู่ในวงการแล้วแบบยิ่งแบบ ยิ่งต้องพูดว่ายังไงดียิ่งเป็นที่เคารพอะ
เออ
นึกออกปะมันมีออร่าของความน่าเกรงขามในความเป็น TAEYEON อะแบบอุ๊ยอีนี่ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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  เออเออเออใช่ใช่ใช่
เรายิ่งแบบ ย้อนไปดูนะแบบทุกวันนี้เวลาไม่มีอะไรทำแล้วย้อนไปดูคลิปเก่าๆสมัยแบบได้รางวัลแรกๆแล้วแบบ
อืม อืม
โอ้ยมาไกล
<laughs>
พี่สาวมาไกลมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
จริงก็ยังเป็นไอดอลคนหนึ่งที่ เดบิวต์มาจนตอนเนี้ยจะ15 ปีแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่ เพราะว่าล่าสุดก็คือ
ใช่
Real Time All Kill ไปเรียบร้อยแล้ว
อืมใช่กับเพลงประมาณนี้
อ๋อเหรอ โอเค ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดู Jung Sis เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยและแวะไปดูวิดีโออื่นๆของช่องเราได้ด้วยเช่นกันนะ ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ #จองเวรซิสให้ด้วยนะจ๊ะ
จองเวนซิส
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง
อันยอง